have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา แปด ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับของมึงมาแล้วจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ วันนี้มาไวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะรีบไป ส่งเครื่องกัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะ เสียงอะไรวะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยรวมรวมถึงพิมพ์เครื่องหมายตกใจ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU แล้วกันนะครับ วันนี้ส่งเครื่องตามปกติ เหมือนทุกวันนั่นเอง ของใครไม่ใช่ของพี่ใช่ปะ เออ ส่งเครื่องตามปกติเหมือนทุกวัน ของไปรามอินทราตามปกตินะครับ ส่งเครื่องเครื่องนี่คือผมรีบมันไลฟ์เลยยังไม่ได้เรียงอะไรมากมาย เครื่องส่วนใหญ่ก็คือยังอยู่ในนี้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นเคสใหญ่พวกนี้ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างไป ด้วยกันหมดเหมือนเดิมตามปกตินะครับ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ รถไปรามอินทรามีอยู่สองคัน คือหนึ่งก็คือรถที่จะไปที่สาขารามอินทราสองคือรถที่จะไปส่งลูกค้าในกรุงเทพ ลูกค้าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้ จะมัดจำก็ได้ จะโอนเต็มก็ได้ แล้วก็มารับเองที่สาขา รามอินทราที่ iHAVECPU รามอินทราก็ได้นะครับ ได้หมดฮะ อยากผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน Shopee Lazada Mercular Dish Shop เสือ Dish Shop ลงสเปคหมดยัง เยอะแล้วใช่ไหม Dish Shop ลงไปสิบสเปคแล้วใช่ไหม ลงไปสิบสเปคแล้วนะครับ ใครอยากผ่อนผ่านสินค้าผ่าน Dish Shop เดี๋ยวพี่จะประกาศเป็น Official อีกทีนึง แต่ Dish Shop นั้นสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ผ่อนชำระผ่าน Dish Shop ได้เลยนะครับ ย้ำว่า Dish Shop ใครอยากผ่อนโดยไม่ใช้บัตร ใครเป็นนักศึกษา ใครเป็น คนที่ทำงานอยู่แล้วอยากผ่อนสินค้าผ่าน Dish Shop นั้นสามารถที่จะไปผ่อนใน Dish Shop จากร้าน iHAVECPU ได้เลยนะครับ ทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันหมด ไม่ว่าจะสั่งซื้อผ่านทางไหน Dish Shop Mercular Lazada Shopee นู่นนี่นั่นทุกอย่างคือมาตรฐานเดียวกันหมดของ iHAVECPU การบริการหลังการขายการรักษาคุณภาพการนู่นนี่นั่นต่างๆล้วนเป็น มาตรฐานเดียวกันของ iHAVECPU นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน วันนี้เครื่องค่อนข้างสุดนะครับ ผมเองนะครับ เดี๋ยวเครื่องราคาต่ำเดี๋ยวเบาๆเนี่ยก็ยังทำตามปกติ แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นในส่วนของไลฟ์สดแล้วกันนะครับ เครื่องปกติผมจะแพ็คไว้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไปดูเครื่องที่สุดของวันนี้กัน เราจริงแล้วเราจะดูเครื่องที่สุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผมทำเครื่องที่เราเครื่องละ สองแสน ได้ เครื่องละ สองสามหมื่น ไม่มีปัญหานั่นเองถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าการทำเครื่องละ สองแสน นั้นมันยากกว่าเครื่องละ สองหมื่น อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่มีปัญหา ถ้าผมมัวแต่โชว์เครื่องละ สองหมื่น เนี้ยลูกค้าแน่ใจเออมั่นใจได้เลยว่าถ้าอยากดูเครื่องละ สองหมื่น เดี๋ยวผมทำให้เอาไว้ผสมผสมกันละกันดีไหมเอาจะเป็นคลิปอาจจะเป็นไลฟ์สดในการ test สเปคอะไรเงี้ยแต่ถ้า showcase อย่างนี้ขอเป็นเครื่องหนักๆละกันนะครับเพื่อการันตีว่า iHAVECPU ทำได้ทุกสเปคอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ เคสแบบเปิด Thermaltake Core พี สาม แบบนี้ฮะ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที รัวๆครับ เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ สีขาว ล้วนๆรัวๆแล้วก็ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที สีดำแดง เอ็น แซด เอ็กซ์ ที สีขาวรวมถึงเครื่องอันนี้ ของวันนี้แล้ว แสนเก้านะครับแสนเก้าสำหรับเครื่องนี้ เคส เคสเป็นตัว Lian-Li Dynamic โอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ Lian-Li Dynamic โอ หนึ่ง หนึ่ง ตัวไซส์ปกติ ใช้ค่อนข้างเต็มนะครับที่จริงแล้วอยากได้ใหญ่กว่านี้จะมีตัว เอ็กซ์ แอล อยากได้ใหญ่กว่านี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ข้างหน้าเป็นกระจกนิรภัย ตรงนี้เป็นกระจกนิรภัยดังนั้นถ้ามีตรงนี้เป็นกระจกนิรภัยเสร็จปุ๊บการดูดพัดลมเข้าเราจะดูดผ่านพัดลมสามตัวข้างล่างตรงนี้พัดลมจาก อาร์ โอ จี นะครับนี่คือ อาร์ โอ จี Strix เอ็กซ์ เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ Whisper Quiet พี ดับเบิลยู เอ็ม Fan นี่คือพัดลมที่สุดแล้วของ อาร์ โอ จี ตัวละพันกว่าบาทนั่นเองผมไม่แน่ใจว่ากี่พันแต่ว่า ผมใช้ทั้งหมดหกตัว หกตัว ล่างสาม หนึ่ง สอง สามบนสาม สี่ ห้า หกแล้วก็พัดลมของชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดจาก เอ็น แซด เอ็กซ์ ที อีกสามดังนั้นเครื่องนี้จะพัดลมเจ็ดแปดเก้านะครับ การ์ดจอใส่สองตัวใส่สองตัวของ Galaxy GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ RAM สิบ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ Support โฟร์ เค สองตัวปึ๊บปึ๊บตรงนี้ไม่ เอส แอล ไอ กันนะครับเพราะว่าสามศูนย์แปดศูนย์นั้น เอส แอล ไอ กันไม่ได้ลูกค้าเอาไปทำ จี พี ยู Computing มากกว่าถามว่าร้อนไหมต้องมีคำถามอยู่แล้วว่าตัวแรกร้อนไหมคำตอบเลยคืออาจจะร้อนกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันจะมีช่องในการดูดอากาศเข้าตรงนี้นะครับแต่ด้วยการดีไซน์ของเมนบอร์ดที่ออกแบบมาให้ใส่แบบนี้ดังนั้นเนี่ยเขาจะล็อกไว้เป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันยากมากเพราะว่าการ์ดจอระดับสามศูนย์แปดศูนย์พวกนี้จะเป็นสามสล็อตทั้งหมดคือความหนา อย่างนี้คือใช้งานได้นะครับ ผม test แล้วอุณหภูมิปกตินะครับ อุณหภูมิปกติปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ลูกค้าไปทำอะไร ลูกค้าน่าจะเอาไปทำแบบพวกแบบ Machine Learning Deep Learning หรือว่า จี พี ยู Computing ในการที่จะใช้การ์ดจอ สอง ใบใช้พลังจาก CUDA ที่รวมกัน สอง ตัวนั้นในการใช้งานอย่างหนักนั่นเองเนาะครับ ซี พี ยู ครับ ตัวไหนฮะ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Intel ครับ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เอ่อ Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค Core Unlock ครับ แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก ตัวที่แรงที่สุดของ Intel Core ไอ เจ็ด ครับ ใน แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย แสนเก้านะครับเครื่องนี้ประมาณแสนเก้า สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด Core สิบหก Thread เมนบอร์ดตัวสุดครับ ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ ตัว Taichi มีเฟืองสุดเหมือนกัน เมนบอร์ดก็หนักข้อเหมือนกันครับ นี่คือ แซด ห้าเก้าศูนย์ ตัวระดับ top top ของตัว ASRock เลยนะครับ ตรงนี้ แซด ห้าเก้าศูนย์ ฟันเฟืองตรงนี้ทำงานได้นะครับ มีฝาหลังเอ่อฝาหลังตรงนี้ heatsink อลูมิเนียมทั้งหมดนะครับปึ๊บสวยงามที่จริงแล้วการ์ดจอมันบังบอร์ดหมดเลยอะแต่ที่จริงแล้วมันเมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แซด ห้าเก้าศูนย์ ตัว Taichi RAM G-Skill Trident Z ตัว Neo นะครับ ตัว Neo เห็นแค่ สอง แถวแค่นี้แต่ความจุรวมทั้งหมด หกสิบสี่ กิกนะครับ หกสิบสี่ กิกที่ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซี แอล สิบหก สิบแปด สิบแปด นะครับ หกสิบสี่ กิก ตรงนี้ Dual Channel นะครับ หกสิบสี่ กิก Dual Channel สามศูนย์แปดศูนย์ สอง ตัว ชุดน้ำระบายความร้อน เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken แซด เจ็ดสิบสาม ครับ ตัวนี้คือชุดน้ำที่ดีที่สุดของ เอ็น แซด เครื่องนี้คือตัวนี้คือชุดน้ำที่ดีที่สุดของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken แซด เจ็ดสิบสาม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีจอแบบละเอียดเลยนะครับ สามารถบอกอุณหภูมิแล้วก็ปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์บอก จี พี ยู usage บอก ซี พี ยู usage แบ่งได้หมด หน้าจอมีหม้อน้ำสามตอนนะครับ หม้อน้ำสามตอนตรงนี้ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพัดลมหกตัวจาก อาร์ โอ จี Strix ตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับ นี่คือคร่าวๆ แล้วมีคนถามว่า power supply ตัวไหนพี่ที่จะขับการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ สอง ใบนะครับคำตอบคือเป็นตัว Be Quiet ฮะ ตัวนี้ Be Quiet ตัว Power Pro หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไทเทเนียม สูงที่สุดในเกรด แปดสิบ plus แล้วนะครับ ถอดสายได้หมดทุกเส้น โคตรหนักตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะตัวนี้เป็นพัดลมเออเป็น power supply จาก Be Quiet ถอดสายหมดด้วยประกันสิบประกันสิบปีอยู่แล้วนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ สอง ตัว ไอ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค Kraken แซด เจ็ดสาม แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi Lian Li Dynamic โอ วัน พัดลม อาร์ โอ จี Strix หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จบ แสนเก้าเครื่องนี้ ต่อไปมันจะเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Family นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ ลูกค้าไม่ได้นัดกันมาฮะ แต่ทุกอย่างนั้นเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ทั้งหมด เคสผมพูดรวมๆเลยแล้วกัน มันมีสีดำ มันมีสีขาว แล้วมันก็มีสีดำแดงนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนั่นเอง และ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ผมมองว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใช้คำว่าใหญ่เลยดีกว่า เพราะว่าขนาดของเคสนั้น ถ้าพูดง่ายๆคือ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ มันเป็นตัวเล็กตัวน้อง ตัวนี้คือ เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้ววันนี้ออกรวดเดียว มันเรียบง่ายครับ อย่างที่ผมบอก ตรงนี้จะเป็นฝาพับเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันแสดงถึงความแบบ มันไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ กระจกนิรภัยด้านนี้แค่นั้น ที่เหลือไม่มีไฟ อาร์ จี บี Airflow เห็นหน้ามันทึบอย่างนี้ Airflow จะดูดผ่านตรงนี้ทั้งหมด สมมุติว่าเขาติดพัดลมเข้าไปข้างใน Airflow จะเข้าทางนี้ เข้าอีกด้านหนึ่งตรงนี้ อย่างนี้นะครับ นี่คือ เอส ที เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ อย่างนี้ข้างบนอาจจะทึบ ข้างบนอาจจะทึบครับ แต่ว่า Airflow จะไหลออกทางช่องนี้ ช่องนี้ปึ๊บเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างเครื่องแรกเนี่ย นี่คือครอบครัวของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เจ็ดหมื่น โดยประมาณ ไม่ไม่ เจ็ดหมื่น เลยนะครับ ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เหมือนเดิม แปด core สิบหก thread แปด โอ๊ยวันนี้ไม่มี Ryzen ไม่มี Ryzen เลยเหรอ เหลือจะเชื่อวันนี้ไม่มี Ryzen สักเครื่องเลยครับ ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด core สิบหก thread Turbo ห้า กิก เมนบอร์ด Gigabyte แซด ห้าเก้าศูนย์ ยู ดี เครื่องนี้แปลกนะครับ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี สักตัว แรม สิบหก กิก จาก โอ ซี พี ซี ตัว เอ็กซ์ ทู Dual การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ จาก Galax ตัว One Click โอ ซี Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สองพันสี่ร้อย เมกะ Hard Disk Drive หนึ่ง เท นะครับ อันนี้สามารถที่อัปเกรดไป Gen โฟร์ ได้นะครับ แล้วก็การ์ดจอไป สามศูนย์หกศูนย์ ชุดน้ำระบายความร้อนจาก เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เมื่อกี้มันเป็น แซด เจ็ดสิบสาม ตัวท็อปใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็น เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ต่างจาก Z คือตรงที่มันไม่มีจอนะครับ มันไม่มีจอ มันจะเป็นโลโก้ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที อย่างนี้ แล้วสามารถที่จะหมุนได้ บิดได้ จะบิดโลโก้ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ไปด้านไหนก็ได้อย่างนี้ แล้วด้วยความเรียบหรูของมันมองเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นชั้นๆๆๆๆๆอยู่ข้างในตรงนี้ หม้อน้ำสามตอน ปั๊ม เอ็น แซด เอ็กซ์ ที พัดลมสามตัว สามร้อยหกสิบ มม แบบนี้นะครับ พัดลมสามตัว สามร้อยหกสิบ มม ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ซึ่งมีก็มีน้อยมาก นี่คือเคสขาวตัดดำนะครับ ขาวตัดดำตรงนี้ เจ็ดหมื่น เครื่องแรก เครื่องที่สองจะลดไขมา เครื่องที่สองจะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกันคือ เอ แซด เอ็กซ์ ที เจ็ดหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม ชุดน้ำจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตัวเล็กสุด Kraken เอ็กซ์ ห้าสิบสาม นี่คือชุดน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรถ้า เอ็กซ์ หกสิบสาม จะเป็นชุดน้ำสองตอน สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร นะครับ สองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ซี พี ยู ไม่เท่าไหร่เครื่องนี้ ห้าหมื่นหกพัน ครับ ห้าหมื่นหกพัน แต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นเยอะคือถ้าเป็นแบบปกติอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแต่ตัวนี้คือ ทำไปเยอะทำไปเยอะของผมหมายความว่าเพิ่มเคสเป็น เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ เพิ่มชุดน้ำ Kraken เอ็กซ์ ห้าสิบสาม ปรับแรมเป็น G-Skill เปลี่ยนบอร์ดเป็น บี สี่ห้าศูนย์ Aorus Elite นี่คือคร่าวๆที่ผมเห็นว่ามันปรับนะครับ Power Supply เปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามพันหกร้อย บี สี่ห้าศูนย์ Aorus Elite RAM สิบหก กิกจาก G-Skill Trident Z Neo Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ จาก พี เอ็น เอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ห้าร้อย กิก สามพันสี่ร้อยสามสิบ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus RAM สิบหก กิก ผมบอกไปแล้วนะครับและนี่คือ Head Case เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอส เอส ที Kraken เอ็กซ์ ห้าสิบสาม ตรงนี้ตรงนี้ง่ายๆ สองเครื่อง เอส เอส ที นะครับ เครื่องที่สาม ก็ยังคงเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที อยู่แต่ว่า เปลี่ยนสี นะครับ เปลี่ยนสีจากสีขาวดำเป็นดำแดง ตรงนี้จะเป็นดำแดงลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ผมน่าจะมีสามสี มีดำแดง มีดำล้วนแล้วก็มีขาวดำ เนาะ ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เหมือนเดิม โอ้โหลูกค้าคนละคนกันเลยนะฮะ ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เหมือนเดิม แซด ห้าเก้าศูนย์ ยู ดี นะครับ แปด core สิบหก thread Turbo ห้า กิก ระบายความร้อนด้วย เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ครับ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แบบนี้ แรม สามสิบสอง กิก จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สามสิบสอง กิก บัส สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็น rtx สามศูนย์แปดศูนย์ เครื่องนี้แสนหนึ่ง สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว เอส จี One Clip Booster เนาะ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี จาก Adlink เอส หกแปดหนึ่ง ที นะครับ เรียบร้อยประมาณแสนหนึ่ง อันนี้ลูกค้าสั่งซื้อผ่าน Shopee อย่างนี้ไม่มีใน Shopee แต่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแสนสามพันอย่างนี้ แล้วก็ เอส เอส ที อีกละ <laughs> เครื่องนี้แสนหนึ่งครับแสนหนึ่งแปดเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหนึ่งเลยเคส เป็นสีขาวนะครับ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ สีขาว ซี พี ยู เป็นตัว i ไม่ใช่ ไอ เจ็ด ละ คราวนี้จะเป็น ไอ เก้า ละ ตัวท็อปละ ไอ เก้า สิบเอ็ด เก้าร้อย เค ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แปด core สิบหก thread เมนบอร์ดเหมือนเดิม Gigabyte แซด ห้าเก้าศูนย์ ตัวเริ่มต้นคือตัว ยู ดี RAM จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล สามสิบสอง กิก บัส สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอ Galaxy GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ RAM สิบ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ เหมือนเดิม Power Supply นะครับ Power Supply หลบอยู่ข้างหลัง แต่ว่าจะเป็นตัว Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Platinum จาก Corsair รุ่นที่ดีที่สุด จ่ายไฟได้สูงที่สุด ระบายความร้อนด้วยอะไรครับ Silverstone ฮะ Silverstone พี เอฟ สามหกศูนย์ ชุดน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม อย่างนี้นี่ซิงค์ไฟก็ได้กันหมดแล้วนะครับ ชุดน้ำสามตอนหม้อน้ำวางบนครับสามตัว พัดลมสามตอนปุ๊บพัดลมหนึ่ง สามตัวหนึ่ง สอง สามตรงนี้ทั้งหมดจบเรียบร้อย Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro อันนี้เป็น เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ครับหนึ่งเทราไบต์ขอโทษที เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ หนึ่งเทราไบต์ เจ็ดพัน เมก เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิก แสนหนึ่งแปดนั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยเครื่องที่สี่ของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที แล้วก็ปิดท้ายก็เครื่องนี้ผมพูดไปแล้ว สามศูนย์แปดศูนย์ สองใบ แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi แซด เจ็ดสาม อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกบางทีผมบางทีผมอาจจะให้ดูแต่เครื่องที่มันราคาสูงๆ แต่นั่นหมายความว่า iHAVECPU นั้นสามารถที่จะทำได้ทุกราคานั่นเองนะครับ ฝาก iHAVECPU ไปด้วยนะครับ สอง สี่ หก เครื่อง เออ ชุดอันนี้ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวโอเค เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้เป็นแบบ Open อันนี้อาจจะเป็น Full Tower นะครับ อันนี้อาจจะเป็น Open ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค วันนี้มี Ryzen เครื่องเดียว ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แซด ห้าเก้าศูนย์ ยู ดี RAM สามสิบสอง กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล การ์ดจอเป็น Galaxy GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ อันนี้คือวางแนว Vertical ด้วย Thermaltake Core พี สาม สำหรับตัวเคส อยากได้สีขาวทำได้ครับ เปลี่ยนเป็นตัว Snow Edition ได้ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์จาก Thermaltake เช่นเดียวกัน ชุดน้ำสามตอนจาก Enermax นะครับ Liqmax สาม เอ อาร์ จี ตัวนี้ก็เย็นนะครับ ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะ เป็นหม้อน้ำสามตอนขนาด สามร้อยหกสิบ มม ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าใช้เคส Thermaltake Core พี สาม เนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรที่จะใช้ชุดน้ำสามตอนทำให้เคสนั้นมันดูเต็มนะครับ เสริมความสวยงามด้วย Lian Li Streamer Plus นั่นเองนะครับ Lian Li Streamer Plus ตัวนี้ Imagine นะครับ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ Unlock Your Imagination นะครับ ยี่สิบสี่ pin หรือว่าถ้าสุดกว่านั้นอาจจะเพิ่ม แปด pin ตรงนี้ก็ได้แต่ลูกค้าไม่ได้เอานั่นเองดังนั้นลูกค้าเอาสายตัดธรรมดาสีขาวแบบนี้ นี่แบบเปิดแบบ Open แบบปกติ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าท่านเองนะครับ ฝากไปด้วย หก เครื่องทั้งหมดจาก iHAVECPU นะครับ แพงทำได้ถูกต้องทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ราคาเบาๆทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ยังไงผมฝาก iHAVECPU ด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีฮะ